สิ่งที่ห้ามทำในการปลูกน้อยหน่ามีอะไรบ้าง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้เองผมจะมาแชร์ในส่วนของประสบการณ์ จากของทางสวนนะครับ แล้วก็จากของลูกค้านะครับว่าการปลูกน้อยหน่าที่ผิดวิธีเนี่ยแล้วทำให้ต้นน้อยหน่าตายเนี่ย มีการทำยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ในการที่ปลูกที่ถูกวิธีและทำให้ต้นน้อยหน่าเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีเนี่ยทำยังไงนะครับ เริ่มจาก สิ่งที่ลูกค้าทำแล้วทำเรียกว่าผิดวิธีนะครับทำให้ต้นน้อยหน่าเนี่ยมันตายในที่สุด ก็คือที่ลูกค้าส่งมาก็คือต้นน้อยหน่ามันค่อยๆ ทิ้งใบครับค่อยๆร่วงจนเหลือแต่ก้านนะครับ สุดท้ายก็ตายแล้วมันไม่แตกยอด ผมก็เลยถามกลับไปว่าลูกค้าเนี่ยมีการเตรียมดินยังไงนะครับ เพราะว่าลูกค้าไปปลูกในวงบ่อ การเอาไปปลูกในวงบ่อลูกค้าผสมดินก็คือส่วนผสมมี ดินก้ามปูครับ มี แกบดำนะครับ แล้วก็มี หญ้าแห้งนะครับ เขาก็ได้ผสมรวมกันนะครับ แล้วก็ นำ ส่วนผสมทั้งหมดลงไปในวงบ่อนะครับ แล้วก็เอาต้นน้อยหน่าลงไปลงปลูก สุดท้ายต้นน้อยหน่าตายเหมือนที่ผมเล่ามาตอนต้นนะครับ คราวนี้ผมจะมาอธิบายสาเหตุให้ว่า ในส่วนนี้ทำไมมันถึงตายนะครับ ก็เริ่มจากการที่ลูกค้าเนี่ย เอาปุ๋ยนะครับ ก็คือเป็นปุ๋ยคอกอ่ะไม่แน่ใจว่าผมได้พูดไปหรือเปล่า ตอนที่คุยถึงเรื่องส่วนผสมที่ลูกค้าผสมก็คือเอาปุ๋ยคอกเนี่ยไปผสม กับ อ่าเขาเรียกว่ามีส่วนผสมของหญ้าแห้งที่ลงไปในดิน ที่เขาได้ผสมก่อนที่เขาจะไปลงวงบ่อ แล้วในส่วนผสมเนี่ยก็ยังมีพวกแกบดำแล้วก็มีดินกระปูเข้าไปอ่ะ สองส่วนเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลมากก็คือแกบดำกับดินกระปูไม่ส่งผลเท่าไหร่ แต่การที่เอาปุ๋ยคอกใหม่ครับกับหญ้าไปใส่รวมกันครับ มันเกิด กระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการหมักนั่นเองไอ้สองตัวเจอกันเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งมาจากมูลสัตว์ อีกส่วนหนึ่งเป็นพวกอ่าเขาเรียกว่า อินทรีย์วัตถุที่เวลามันเจอกันแล้วเนี่ยตัวของอ่าพวกจุลินทรีย์เนี่ยมันก็จะทำงานมันก็จะไปย่อยพวกเศษหญ้าย่อยตัวของอ่าเขาเรียกว่าเศษฟางอะไรที่วัวมันกินมา แล้วมันอยู่ในมูลสัตว์อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะเกิด กระบวนการที่เรียกว่าความร้อนเกิดขึ้นใน ระหว่างการหมักตัวของมัน พอมันเกิดความร้อนนะครับ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสเนี่ย มันจะส่งผลไปที่ระบบรากของต้นน้อยหน่า พอส่งผลไปที่ระบบรากของต้นน้อยหน่าครับ ต้นน้อยหน่าเนี่ยมันจะได้รับความร้อนตรงนี้ไปนะครับ มันจะค่อยๆเหมือนต้นเหมือนโดนอบครับ พอต้นมันเหมือนโดนอบเนี่ยมันจะค่อยๆทิ้งใบทิ้งใบเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เหลือสุดท้ายเหลือแต่ก้านแล้วก็จะตายในที่สุด ทางนี้ก็คือเป็นการที่ผิดพลาดนะครับคือ ไม่ควรทำแบบนี้ และสิ่งที่ควรทำในการปลูก เช่น ถ้าเราจะปลูกลงวงบ่อนะครับ เราจะผสมดินปลูกเอง ส่วนผสมมีอะไรบ้าง ที่ผมแนะนำเลยก็คือดินสามส่วนครับ สามส่วนตวงยังไง อ่า เช่นเรามีปุ้งกีเราก็ไปเอาปุ้งกีมาตักดินมาเลยครับ สามปุ้งกี ส่วนที่สองก็คือปุ๋ยคอก ขอเป็นปุ๋ยคอกเก่านะครับ อย่างน้อยสามเดือนหกเดือน หนึ่งส่วนนะครับ เอามาหนึ่งปุ้งกีเสร็จแล้วเนี่ยก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน อ่าเขาเรียกว่าสามต่อหนึ่ง ส่วนในเรื่องของการที่เราจะเพิ่มจุลินทรีย์ อย่างอื่นเข้าไปเพื่อให้ดินเนี่ยมันมีอ่าเขาเรียกว่าจุลินทรีย์เพิ่มขึ้น เช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเราก็สามารถลดลงไปได้ ตอนที่เราผสมดินเนี่ยเราสามารถใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ น้ำหมักหัวปลาได้ เพราะว่าน้ำหมักหัวปลาจะไปเร่งในเรื่องของการเจริญเติบโตของต้นไม้ครับ ผสมให้มันมีความชื้นพอสมควร เช่นถ้ามันดินแห้งนะครับ เราก็เอาตัวนี้มาผสม เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่ฝักบัวแล้วเราก็ลด บนดินนะครับ แล้วถึงเอาไปปลูก ในวงนะครับ อันนี้ในกรณีที่ปลูกวงนะครับ หรือปลูกลงกระถางเหมือนกันครับ สูตรสามต่อหนึ่ง แล้ว ในส่วนของสามต่อหนึ่งที่ผมพูดถึงเนี่ยก็สามารถใส่ ปุ๋ยสูตรลงไปได้นะครับ ปุ๋ยสูตรที่แนะนำก็คือ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ หรือ ยี่สิบเก้าเก้าเก้า ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเน้นในเรื่องของการบำรุงต้นในช่วงที่เราเอาไปลงปลูกตอนแรกๆเนี่ยก็คือเน้นการเจริญเติบโตของต้นไปก่อน ตรงนี้สามารถใส่ร่วมไปได้ เช่นถ้าเราใช้บอกว่าสามต่อหนึ่งเนี่ยเราก็ใช้ประมาณหนึ่งช้อนแกงนั่นแหละครับ ผสมในดินที่เราผสมเนี่ยก่อนที่จะไปลงวงบ่ออ่าอันนี้คือการ ปลูกในวงบ่อและมีวิธีการเตรียมดิน ส่วนใครที่เอาไปลง ปลูกในดินนะครับ ก็คือขุดหลุม เตรียมหลุมให้เรียบร้อยนะครับ เราจะไม่มีการเอาปุ๋ยคอกที่เป็น ปุ๋ยคอกเก่า ที่เราเตรียมมาเอาลงไปกองอยู่ต้นที่เรียกว่าก้นหลุมแบบนี้ไม่เอานะครับ แบบนี้ก็คือมีผลต่อระบบรากเหมือนกันนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือการที่โอ้คิดว่า รากเนี่ย มันจะ ไม่มีความชื้นก็เลยเอาเศษฟางเศษหญ้าพวกนี้ ลงไปไว้ก้นหลุม พอไปลงไว้ก้นหลุมเนี่ยก็ไม่ควรอย่างยิ่ง เพราะว่าพอมันเกิดการย่อยสลายเนี่ยคือมันเข้าตรงที่ระบบรากเดี๋ยวสุดท้ายวนมาลูปเดิมก็คือ ต้นจะเหลืองและจะตายในที่สุดนะครับ เราควรทำอย่างนี้นะครับ คือปุ๋ยคอกเก่าที่เราหมักมาแล้ว หรือจะเป็นปุ๋ยหมักเนี่ย เราเอามาครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเทลงหลุม ก้นหลุมของเราเนี่ยก็ให้ทำการคลุกเคล้านะครับ ระหว่างดินก้นหลุมกับ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักที่เราเตรียมมาให้เข้ากัน ถ้าใครจะใส่ปุ๋ยสูตรลงไปด้วยนะครับ ที่ก้นหลุมก็ขออย่างเดียวคือใส่แค่หนึ่งช้อนกาแฟเท่านั้นนะครับหนึ่งช้อนกาแฟโรยแล้วก็คลุกเคล้า ไปพร้อมกันที่ก้นหลุมครับ ส่วนปุ๋ยที่เหลือถ้าเรามาหนึ่งบุ้งกีนะเราก็โรยรอบหลุมนะครับ เพื่อเอาไว้ตอนที่เราโกยดินลงหลุมเนี่ยเราจะสับดินพวกนี้พรวนลงมา แล้วมันจะผสมดินออกลงมาโดยอัตโนมัติครับ ส่วนหญ้าแห้งที่เราคิดว่าเออเรามีอยู่ในสวนที่เราตัดไว้เนี่ยเราจะอยากใช้ให้เป็นประโยชน์ก็คือ เอามาโปะที่บริเวณโคนด้านบนได้นะครับเพื่อป้องกัน การคายน้ำการระเหยของน้ำที่เวลาเราลดลงไปเนี่ยป้องกันไม่ให้มันระเหย ได้เร็วนะครับ อีกอันนึงก็คือป้องกันการ ส่อง ของแสงแดดที่มีความร้อนลงไปที่ดินนะครับเราก็ใช้เป็นเศษหญ้าเศษฟางตัวนี้เอาไว้ป้องกันได้ห้ามเอาลงไปไว้ก้นหลุมเด็ดขาดนะครับวันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังสำหรับประสบการณ์ที่เจอกับลูกค้านะครับ ที่ลูกค้ามาปรึกษาแล้วก็ ประสบการณ์ที่ผมได้มีการปลูกน้อยหน่าในสวนว่าทำที่ถูกต้องเนี่ยทำยังไงก็ลองใช้สูตรที่ผมได้อธิบายไปนะครับแล้วก็ลองไปปลูกดูว่ามันจะเจริญเติบโตตามที่ผมบอกจริงไหมอ่าเพราะว่าผมเนี่ยได้มีการลองแล้วแล้วก็สรุปผลเอามาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็น สมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด subscribe ครับเพื่อติดตาม คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ